สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบควบคุมเครื่องขายข้าวสารอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญนะครับสำหรับเครื่องควบคุมตัวส่วนนี้นะครับผมเราใช้ในส่วนของ Arduino Mega Arduino Uno นะครับ 328P เป็นตัวประมวลผลหลักนะครับซึ่งเราก็จะทำหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมนะครับคำสั่งควบคุมต่างๆนะครับของตามขอบเขตงานแล้วก็ burn ลงใส่ใน IC เพื่อให้มันทำงานได้ตามขอบเขตนะครับแล้วก็ในส่วนของจอ LCD นะไว้แสดงในส่วนของชื่อของเครื่องในบรรทัดแรกก็คือ Rice Machine หรือว่าเครื่องขายข้าวนะครับแล้วก็ตามด้วยในส่วนของ C ก็คือโคนหรือว่านะครับจำนวนเหรียญที่เราหยอดเข้าไปนะครับทีนี้นี่นะครับตัววงจรตรงส่วนนี้นะครับก็จะมี Limit Switch หรือว่าสวิตช์อยู่2ตัวด้วยกันนะครับสำหรับตัวที่เขียนด้วย S ตรงนี้นะผมเป็นปุ่ม Start หรือ Stop นะครับซึ่งมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราหยอดเหรียญ เข้าไปในตัวเครื่องนะครับโดยมีค่าของเงินบาทเนี่ยมากกว่า1บาทเครื่องถึงเริ่มทำงานนะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับก็คือส่วนของ Limit Switch เพื่อไว้ตรวจสอบว่านะครับข้าวในถังนั้นหมดหรือเปล่านะครับในกรณีที่สวิตช์ตัวนี้นะครับผมก็ต้องเป็นแบบ NO นะครับก็คือว่าเมื่อมีการกดเข้ามาแล้วนะครับยังมีข้าวอยู่เนี่ยก็จะทำให้ไฟเขียวเนี่ยติดนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ไม่มีข้าวนะครับในที่นี้เราจำลองโดยการกดนะครับไฟแดงก็จะติดนั่นหมายความว่าไม่พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็บนหน้าจอ LCD ก็จะขึ้นคำว่า Rice Empty ก็คือว่าไม่มีข้าวนั่นเองนะครับแต่ถ้ากลับมาสถานะเดิมก็คือมีข้าวนะครับถ้าเราต่อสวิตช์แบบ MO แล้วสวิตช์ก็จะถูกกดก็จะกลายเป็นนะครับตามด้วยค่าจำนวนเงินที่เราหยอดเข้าไปนั่นแสดงว่าเครื่องตัวนี้สามารถพร้อมที่จะใช้งานนั่นเองนะครับและสำหรับในการควบคุมมอเตอร์ให้หมุนหรือไม่หมุนนะครับเราควบคุมนะครับผ่านในส่วนของรีเลย์1 Channel นะครับที่จะทำหน้าที่ในการตัดหรือต่อไฟฟ้าเข้าสู่มอเตอร์นะครับซึ่งมอเตอร์ที่เราใช้ก็จะเป็น DC มอเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับติดกับตัวใบพัดเพื่อทำหน้าที่ในการดูดข้าวออกมาจากถังแล้วก็ป้อนไปยังผู้บริโภคที่ใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับหลอดไฟแสดงสถานะนะครับก็คือ LED สีเขียวก็คือพร้อมใช้งานนะครับส่วนสีแดงก็คือไม่พร้อมใช้งานหรือว่าข้าวหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของตัว Coin Receiver นะครับหรือว่าตัวหยอดเหรียญนะครับสามารถรับได้ตั้งแต่1บาท2บาท5บาทหรือ10บาทนะครับแล้วแต่ว่าผู้ใช้งานจะหยอดเหรียญไหนรับได้หมดนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเราใช้อะแดปเตอร์ขนาด12โวลต์นะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟหลักเพื่อให้วงจรทำงานนะครับแต่ว่าในส่วนของสาย USB ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใช้งานจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องต่อก็ได้นะครับเราต่อแค่ สาย power สายเดียวขนาด 12 โวลต์นะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะมีกระแสต่ำกว่า 1 แอมป์นะครับเพราะว่ามอเตอร์ค่อนข้างที่จะกินกระแสเยอะนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานนะครับการทดสอบใช้งานในเมื่อเราป้อนไฟพร้อมแล้วนะครับตัวเครื่องก็จะขึ้นคำว่านะครับRice Machine แล้วก็ตามด้วยจำนวนเงินที่เราหยอดเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะครับทีนี้นะครับเราก็จะสาธิตการหยอดเหรียญ10 บาทก่อนนะครับเข้าไปยังตัวเครื่องนะครับ อีกนิดนึงนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเราป้อนไฟเข้าสู่เครื่องครั้งแรกนะครับตัว Coin Receiver ถ้าเกิดว่า พร้อมที่จะทำงานเนี่ยก็จะมีเสียงปี๊ดขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับ แต่นี้เราเสียบไฟไว้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะหยอดเสียเหรียญ10 บาทนะครับ เข้าไปในส่วนของ cold receiver ครับ พอหยอดไปเรียบร้อยปุ๊บนะครับ หน้าจอ LCD ของเรานะครับ ก็จะขึ้นจำนวนเงินที่เราหยอดเข้าไปก็คือ 10 บาทนะครับ ลอง 5 บาทบ้างนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอดูที่จอ LCD นะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ไม่ลงสักครู่ เอาเหรียญใหม่ <laughs> ทีนี้นะครับการทดสอบเครื่องรับเหรียญอาจจะต้องมีการตั้งให้มัน ได้องศาด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ถ้าเกิด ไม่ได้องศาเนี่ยมันก็ไม่รับเหมือนกันนะครับ เอาเหรียญ10แล้วกันนะครับ นะครับ แต่เหรียญ10รับตลอดนะครับโอเคครับเหรียญ5 บาทอาจจะบางไปนะครับโอเคนี้เราหยอด เหรียญ10 บาท2เหรียญก็คือ20 บาทนะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ start หรือ stop ได้นะครับ ก็คือปุ่มนี้ถ้าเกิดว่าเรากด start นะครับรีเลย์ก็จะป๊อกขึ้นมา โดยที่จำนวนเงินนะครับ บนหน้าจอ LCD เราก็จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ จนถึง0พอถึง0ปุ๊บนะครับรีเลย์ก็จะ off นะครับทำให้ไม่มีไฟไปจ่ายให้มอเตอร์มอเตอร์ก็จะหยุดหมุน แต่ถ้าเรากดปุ่ม start อีกครั้งหนึ่งครับเป็นลักษณะแบบ toggle นะก็คือกดครั้งหนึ่งเริ่มกดครั้งหนึ่งหยุดนะครับ สามารถที่จะหยุดไก่ข้าวได้เหมือนกับเครื่องขายน้ำเลยนั่นเองนะครับกดอีกทีหนึ่ง นะครับจำนวนเงินก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ นี่ก็รีเลย์ก็ยังสีเขียวอยู่ครับก็คือทำงานอยู่ พอจำนวนเงินครบ0 บาทแล้วนะครับรีเลย์ก็จะหยุดไปทีนี้นะครับ เราจะกดอีกไม่ได้แล้วเพราะว่าจำนวนเหรียญนั้นหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่าเครื่องไม่พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ว่าเราจะหยอดเหรียญเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ก็เครื่องก็จะไม่ขึ้นจำนวนเงินให้นั่นหมายความว่าข้าวหมดนั่นเองนะครับ แล้วก็ไฟสีแดงก็จะติดด้วยนะครับ อันนี้คือทดสอบโดยการกดไปก่อนนะครับ ครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับผมระบบควบคุมเครื่องขายข้าวอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ